นะครับสำหรับคลิกหนึ่งสองห้าหัวฉีดนะครับตัวนี้จะเป็นคลิกหนึ่งสองห้าหัวฉีด อ่าจะเราจะมา ตั้งวาล์วยังไงนะครับเช็ค mark ตั้งวาล์วยังไงครับ อ่าอันดับแรกก็ต้องถอดยูบ็อกออกมานะครับ ถอดเบาะถอดยูบ็อก แล้วก็ เปิดฝา ตรงนี้นะ ฝาครอบฝาสูบนะครับแล้วก็ถ้าใครสะดวกหน่อยก็ ถอดหม้อน้ำ ถ้าใครสะดวกก็ถอดหม้อน้ำออกเลยนะครับหม้อน้ำทำคลิปให้ดูแล้วนะครับไม่ยากครับถอดหม้อน้ำเทคนิคการถอดหม้อน้ำนะครับ อันนี้ผมถอดออกมาผมก็เอาไปเช็ค อ่ะเยอะหน่อยส่วนถ้าใครชุดสีตรงนี้ถ้าใครจะไม่ถอดก็ได้นะ พอดีอันนี้ผมอ่ะเช็คเยอะหน่อยก็เลยถอดเยอะเลย ก็จะเป็นสภาพนี้ สำหรับคลิป ถอดหม้อน้ำก็ได้สอนไปแล้วนะครับอ่าไปไล่ดูข้างหลังครับเดี๋ยวผมจะเอาไปรวมกันไว้ใน playlist ก็ได้ ค่อยไปได้ไปไล่ดูนะครับว่า ถอดยังไงนะครับอ่าอย่างอื่นก็เดี๋ยว มาหมุนดูแม็กเลยนะครับ ทำการหมุนเครื่องยนต์นะครับโดยใช้อันนี้ก็ได้ประแจตัวทีก็ได้หรือว่าใครจะไปเปิดฝั่งคลัตช์ก็ได้นะครับฝั่งชุดห้องสายพานน่ะ ผมจะใช้นะครับตัวทีฮะในการหมุน เบอร์แปดนะครับ หมุนเครื่องยนต์อย่างนี้ไปข้างหน้านะครับเนี่ยทำการหมุนอย่างเงี้ย หมุนไปเรื่อยๆ สังเกตนะครับเนี่ยจะมีรอยเว้าอยู่ รอยเว้าตรงนี้เห็นไหม เคยทำคลิปบอกไว้แล้วนะรอยเว้าตรงเนี้ย รอยเว้าตรงนี้ให้มาตรงกับรอยเว้าตรงเครื่องยนต์เนี่ยให้มันตรงกันนะครับก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็มาดูทางนี้ด้วย ก็มาดูทางนี้ด้วย ผมจะหมุนให้ดูนะครับ เห็นไหม อันนี้ผมจะใช้ตัวทีหมุนเครื่องยนต์อยู่นะครับเนี่ย ผมจะใช้ตัวทีหมุนเครื่องยนต์อยู่ ถ้าใครอยากจะหมุนง่ายๆก็ไปถอดหัวเทียนออกนะครับอันนี้ยังไม่ได้ถอดแต่อย่างนี้ก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับใช้ตัวทีหมุนไปเลย สังเกตที่กระเดื่องนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มนะครับ อ่าหมุนไปเรื่อยก่อนถ้ากระเดื่องวาล์ว ไอดีข้างบนนะเห็นไหม เดี๋ยวมันจะยุบเห็นไหม อ่า หมุนไปเรื่อยนะครับ อ่าเนี่ยในจังหวะที่ หมุนไปเรื่อยนะจังหวะที่กระเดื่องอ่ะยุบตัวลงแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับยุบไปแล้วแล้วก็หมุนไปเรื่อยนะ ดูโซ่นี้ด้วยเห็นไหมมันจะหมุนไปเรื่อย เห็นไหม พอมันคืนที่เดิมนะครับปุ๊บ อ่าให้หยุดก่อนนะครับพอมันกำลังคืนที่เดิมปุ๊บ พอกระเดื่องอ่ะเด้งขึ้นมาตัวบนนะตัวล่างไม่ต้องไปสนใจนะตัวบนก่อนถ้าตัวตัวบนกระเดื่องยุบลงไปแล้วก็ขึ้นมา ในจังหวะที่มันขึ้นมา ให้มันดูตรงนี้เลย ในจังหวะที่มันเนี่ยขึ้นมามาดูตรงนี้ ในจังหวะที่มันขึ้นมาเมื่อกี้ให้เพื่อนๆสังเกตว่า รอยเว้าที่พัดลมอะยังไม่ตรงรอยเว้าที่เครื่องยนต์ก็หมุนไปเลยนะครับ ค่อยๆหมุนไปให้ตรงช่วงนี้เลยนะครับอย่าเลยนะเห็นไหม ให้เลย รอยเว้าตรงกัน ฟุบ รอยเว้าจะตรงกันพอดีเลย อ่ะอย่าเลยนะ ในขณะที่กระเดื่องวาล์ว ยุบตัวแล้วก็ขึ้นมาในขณะที่มันขึ้นมาขึ้นมาสุดแล้วอะค่อยๆดูนะ ให้แม็กตรงนี้ตรงกับตัวนี้ แล้วเพื่อนๆจะมาสังเกตตรงนี้นะ เราสามารถจับกระเดื่องวาล์วยกได้ครับทั้ง ไอ ดี ไอเสีย ทั้ง ไอ ดี ไอเสียเลยนะครับ จังหวะนี้เขาเรียกว่าจังหวะอัดนะครับคือจังหวะที่ลูกสูบอะขึ้นมาสูงสุดเลยแล้วก็ กระเดื่องวาล์วทั้งสองตัวจะเป็นอิสระนะครับเนี่ยมันจะสามารถจับยกได้ทั้ง ไอ ดี ไอเสียนะ เพื่อนๆเอามือยกเล่นดูครับมันจะมีจุด นิดหน่อยนะครับให้ตั้งได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถใช้ประแจนะครับคลายตัวนี้ออก คลายตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใช้ฟีลเกตเสียบแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับวิธีตั้งยังไงครับผมเคยทำไว้หลายคลิปไปดูคลิปเก่าๆได้นะวิธีใช้ฟีลเกตอ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ หมุนเครื่องยนต์ดูโซ่นี่ก็ได้ หลังจากที่กระเดื่องข้างบนนะครับตัวตัวตัวข้างล่างไม่ต้องไปดูนะหลังจากที่ตัวข้างบนน่ะกระเดื่องข้างบนยุบตัวลงไปเสร็จแล้ว อ่าแล้วก็มาค่อยๆคืนขึ้นมาค่อยๆคืนกับตัวมาครับในจังหวะนี้แหละให้เพื่อนๆสามารถ มาดูได้เลยนะครับ มาดูแม็กตรงนี้ได้เลย ก็จะตรงกันพอดีเลย แม็กก็จะตรงกันพอดีเลยแล้วก็อย่าลืมนะมันจะมีแม็กอีกตัวหนึ่งนะครับ แม็กอีกตัวหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหมเอ่ย จะอยู่ข้างในนู่น นะจะมีจุดวงกลมเล็กๆที่ตรงแคมชาร์ปนะครับเห็นไหม จะตรงกับรอยขีดตรงนี้เลยที่ขอบฝาสูบตรงนี้ ต้องตรงกันครับจุดหลุมเล็กๆเนี่ยต้องตรงกับขอบตรงนี้ แบบนี้คือสามารถแบบนี้คือสามารถตั้งวาล์วได้เลยนะครับ สามารถใช้ ประแจนะครับเบอร์เก้า ขันตรงนี้แล้วก็หมุนหัวตรงนี้เอา feeler gauge เสียบเข้าไปแล้วก็แทงล็อกเนี่ย ง่ายเลยเนี่ยตัวนี้ผมตั้งไว้แล้วแหละ สังเกตกระเดื่องจะ ดิ้นได้นะครับทั้งไอดีไอเสียเพราะว่า ตัวนี้จังหวะนี้นะครับที่เขาเอาไว้ตั้งวาล์วกันอย่าไปตั้งที่จังหวะ overlap นะครับ overlap ตั้งไม่ได้นะ overlap คือช่วงที่ ไอดีไอเสียกำลังจะเปิดอะ overlap จังหวะไหนเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะหมุนเครื่องยนต์ให้ดูนะว่า overlap จังหวะจังหวะไหน หมุนไปหน้าเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่า อ่าไอดียุบตัวแล้วเห็นไหม ไอดียุบตัวแล้วก็ไอดีกำลังถอยขึ้นมา อ่าไอดีถอยขึ้นมาเสร็จแล้ว ฟุบให้ดูไอเสีย เห็นไอเสียหรือเปล่า ไอเสียอยู่ข้างล่างนู่น เห็นไหมเอ่ย ไอเสียจะอยู่ข้างล่างนะเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตไอเสียนะเดี๋ยวมันจะยุบตัวลงไปเห็นไหม ไอเสียกำลังยุบตัวนะเห็นไหม ยุบแล้ว ยุบแล้วแล้วก็ไอเสียกำลังเด้งขึ้นมานะครับเด้งขึ้นมาที่เดิมแล้ว จังหวะนี้เลยเห็นไหม จังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่โอเวอร์แลปนะสังเกตนะ อันนี้ผมหมุนเดินหน้าถอยหลังเห็นไหม กระเดื่องวาล์วจะทำหน้าที่พร้อมกันเลยอันนี้ผม หมุนเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเนี่ยยกซ้ายยกขวาเห็นไหมดูโซ่ดูโซ่ด้วยผมหมุนหน้าถอยหลังหน้าถอยหลัง เนี่ยจังหวะนี้เขาเรียกว่าจังหวะโอเวอร์แลป คือ ไอเสีย กำลังจะปิดแล้วแล้วก็ไอดีกำลังจะเปิดนะครับจังหวะนี้ห้ามไปตั้งนะเพราะฉะนั้นน่ะ ตั้งจังหวะอัดเท่านั้นแหละ ทางครับอันนี้จะเป็นจังหวะอยู่ในช่วงโอเวอร์แลปนะครับผมจะทำการใส่ อ่าใส่ล้อแม่เหล็กแบบนี้เพื่อนๆก็มาดูนะ อ่าเพื่อนๆก็มาดูที่กระเดื่องอ่ะเห็นไหมมันจะเป็นจังหวะโอเวอร์แลป เพราะฉะนั้นน่ะต้องตั้งจังหวะอัดเท่านั้นจังหวะอัดคือ ให้ลูกสูบนะครับ ให้อ่าจังหวะอัดนะครับให้กระเดื่องข้างบนนะครับยุบตัวลงก่อนหมุนไปเรื่อยนะเห็นไหม หลังจากที่มันขึ้นมาฟุบอ่าหลังจากที่กระเดื่องขึ้นมาฟุบก็ให้มาดูที่แม็กเลยตรงนี้ เมื่อกี้กระเดื่องขึ้นละ กระเดื่องยุบตัวลงไปแล้วก็ขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาดูแม็กตรงนี้เลยให้ตรงฟุบอย่าเลยนะรอบเดียวให้ชัวร์ เสร็จแล้วอันนี้จะเป็น จังหวะอัดแล้ว จับกระเดื่องดูอ่าเหมือนเดิมก็กระเดื่องจะเป็นอิสระ ทั้งบนทั้งล่างทั้งไอดีไอเสีย อ่าก็เป็นเทคนิคอ่าคร่าวๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้วิธีการตั้งวาล์วนะครับ ก็วิธีนี้เดี๋ยวมาดูหน่อย จังหวะนี้ผมจะใส่จานไฟดูนะเห็นไหม สังเกตที่กระเดื่องอ่ะ จะไม่ทำงานแล้วเพราะว่ามันอยู่ในช่วงจังหวะอัดต่อไปก็จะเป็นจังหวะระเบิดคายต่อไปทำงานนะครบรอบของมันสี่จังหวะนะครับ เห็นไหม มันดังละ สังเกตดูนะครับผมใส่เลาะจานไฟนะครับกระเดื่องไม่ทำงานแล้วเพราะว่าไม่ได้อยู่ในช่วงโอเวอร์แลปอยู่ในช่วงจังหวะอัดอัดแล้วก็จะระเบิดแล้วครับระเบิดลงไปแล้วก็คาย แล้วก็เข้าสู่ช่วงโอเวอร์แลปต่อแล้วก็เข้าจังหวะดูดต่อนะครับดูดอัดระเบิดคายแล้วก็โอเวอร์แลปประมาณนี้มีสี่จังหวะนะครับแต่โอเวอร์แลป จังหวะโอเวอร์แลปนั้นก็คือ เป็นที่ ไอเสียกำลังจะปิดแล้วก็ไอดีกำลังจะเปิดแค่นั้นเองง่ายๆเทคนิคเทคนิคเนี้ยก็เอาไปปรับใช้กันนะครับเพื่อนๆ